สวัสดีค่ะ ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาที่นี่เลย Daily News Live ขีด ที เอช ค่ะ
มาข่าวนี้เลยฮะเมื่อวันที่หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งกันยายนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
อ่าที่ผ่านมานี่แหละครับ
วันหวยออกนะฮะหวยก็ออกไปครับข้างบนรางวัลที่หนึ่งก็มีห้าหนึ่งศูนย์ข้างล่างสองหกนะถ้าจำไม่
ใช่ครับ ฮะ ห้าหนึ่งศูนย์
ครับผม
ผิดนะปรากฏว่ามีพ่อค้าลอตเตอรี่คนหนึ่งครับโอ้โหคนนี้เป็นคนดีจริงนะ เออถูกเปิดเผยขึ้นมานะครับบอกว่า พ่อค้าลอตเตอรี่คนนี้นะเขาขายลอตเตอรี่อยู่แถวปั๊มน้ำมันปตทใกล้กับโรงพยาบาลเอกชัย
อืม
ถนนเอกชัยนะครับตำบลโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาครนู่นน่ะ
ใช่ครับ
บอกว่าเขาถือลอตเตอรี่ฉบับหนึ่งนะก็คือว่าชุดหนึ่งเนี่ยสิบห้าใบนะฮะ แล้วก็มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับอันนี้คือรางวัลที่หนึ่งเลยนะฮะ
อืม
พ่อค้าลอตเตอรี่คนนี้ชื่อว่าคุณธนวัฒน์หรือคุณพีทคำแหงพลนะครับเขาอยู่ในปั๊มนั่นแหละเขาบอกว่ายืนยันว่าหวยที่เขาถือเนี่ยนะฮะเป็นหวยชุดที่ถูกเก้าสิบล้านจริงๆแล้วก็เป็นของแผงเขาจริงๆเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับบอกว่า เมื่อช่วงสักบ่ายๆเที่ยงๆของวันที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็เดินเล่ขายลอตเตอรี่ปกตินะครับเหลืออยู่สองชุดใหญ่ขายไม่ออกสักที
ครับ
ชุดหนึ่งก็ลงท้ายด้วยหนึ่งศูนย์มีสิบห้าใบ
ครับผม
อืม
อีกชุดหนึ่งลงท้ายด้วยสองหก โอ้โหมันถูกทั้งคู่เลยนะเนี่ยเออหนึ่งศูนย์เนี่ยขายไม่ออกครับคุณโต้งพี่แซนเพราะว่าอะไร
นั่นสิ เออ
ก็งวดที่แล้วเพิ่งออกไป
ใช่ครับออก
เพิ่งออกเพิ่งออกออก
นะ
ล่างออกล่าง
ข้างล่างออกข้างล่าง
ออกครั้งละออกสองตัวล่างนะครับเลขท้ายสองตัวปรากฏว่าขายให้ขายไม่ได้
ใช่ครับ
ทำไงดีอะเพราะว่าจะเก็บไว้ก็เดี๋ยวจะเข้าเนื้อเหมือนงวดที่แล้วงวดที่
อืม
ใช่
แล้วนี่เก็บไว้เป็นพันเหลือเป็นพันใบอะ
ครับผม
เหลือเยอะนะก็เป็นแผงใหญ่นะถ้าอย่างงี้นะแล้วปรากฏว่าไอ้พันใบนั้นนะเก็บไว้ไม่ถูกเลย
มันก็เข้าเนื้อ ไม่ถูกไง
ไม่ถูกเลยสักรางวัลหนึ่ง
ไม่เอาแล้ว
แต่แต่งวดนี้จะจะเก็บนะถูก
แต่งวดนี้เหลือแค่สามสิบใบไง
งวด เออสามสิบใบแต่เป็นสองชุด
ครับ
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเข้าเนื้ออีก
อืม
พยายามไลน์หาลูกค้า
อืมใครจะซื้อบ้างเขามีลูกค้าในไลน์อยู่
ที่เป็นลูกค้าประจำกันนะใครจะเอามั่ง เห็นหนึ่งศูนย์ก็ไม่มีใครเอาอ่ะมันออก
อืม
ใช่
ไปแล้วทำไงดีปรากฏว่ามีคนหนึ่งครับ ตัดสินใจอ้าวผมซื้อเองก็ได้
ซื้อก็ได้
นี่คุยกันทางไลน์นะ
ฮะ
ไม่ได้เจอตัวนะแต่เป็นลูกค้าประจำกันนี่แหละแลกไลน์กันไว้เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าซื้อ
อ่า
ปรากฏว่าหวยออกถูกจริงๆครับถูกรางวัลที่หนึ่งเลยอ่ะ
อืม
เก้าสิบล้าน
เก้าสิบล้านอ่ะ
เห็นว่าเป็นหนุ่มแม่กลองใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ยังไม่รู้ว่าใครนะ
อ่า
ยังไม่ทราบว่าใคร
ชื่อเรียงเสียงอะไรว่ารู้ใคร ไอ้ไอ้คุณเนี้ยคุณพีทเนี่ยเขาก็รีบไลน์ไปบอกผู้โชคดีแล้วบอกคุณถูก
อืม
คุณถูกรางวัลที่หนึ่งเจ้าตัวรีบมาขับรถยนต์มารับรางวัล มารับลอตเตอรี่เนี่ย
รับรับลอตเตอรี่เนี่ย
เนี่ย ด้วยความดีใจเลยโดยบอกว่า จะให้รางวัลคุณพีทเนี่ยแสนหนึ่ง
ครับ ไอ้คนเสื้อลายลายนี่เป็นเจ้าของปั๊มนะครับไม่ไม่ใช่
อืม ไม่ไม่ไม่ใช่คนถูกนะ
ไม่ใช่อ่าไม่ใช่คนถูกนะอ่าเนี่ยฮะ
ไม่ใช่คนถูกนะ อ่า
โอ้โหเนี่ยครับเขาบอกว่าให้แสนหนึ่ง
ไม่
ครับ
น้อยไปไหมเนี่ย ฮะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกไม่คือเขาเป็นพ่อค้าน่ะแต่ว่าเขาเขาถือว่าเขาซื่อสัตย์นะแต่บางคนก็บอกว่าก็ซื้อขายกันแล้วเนี่ยจะจะไปจะไปทำยึกยักมันก็ลำบากอยู่แต่ผมว่าแกเป็นคนดีนะ
ครับ
ไม่
สิบสิบห้าใบเนี่ยราคา
ถ้า
อืม
พันแปด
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 อืมลงทุนพันลงทุนพันแปด
เก้าสิบล้าน พี่แซน ลอตเตอรี่ยังอยู่กับตัวเอง หลักฐานก็มีแค่ไลน์
ผมทำงั้น
รู้จักก็ไม่ได้รู้จักเป็นแค่เหมือนคน
อืม
เออ
จรไปจรมาแต่ว่าอ่ะก็แลกไลน์กัน
เออแบบเป็นขาประจำอ่ะ
ถ้าเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าจะ ยึกยักเหมือนกับใครสักคนแถวเมืองกาญเนี่ยนะ
อืมเอ๊ะ ไปเปรียบเทียบคดีที่เมืองกาญนะเป็นไง
สบายเลยเพราะมันยังไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้คุณคิดจะโกงใช่ไหมเนี่ย
ผมไม่ได้โกง
อ๋อคุณพูดให้ฟังว่ามันมีช่องอยู่
มันมีช่องจริงๆแล้วมันมีช่องทำได้ง่ายมากเลยนะในความรู้สึกผมนะ
แต่เขาเป็นคนดีไงเขาไม่ทำ
เพราะมันไม่รู้จักกันแล้วก็แค่ไลน์ผมโยนทิ้งเลยโทรศัพท์เครื่องนั้น
เออ
ผมออกจากกลุ่มเลย
ขับบ้านเลยแล้วไปตามใครอ่ะเปลี่ยนเบอร์ใหม่
แล้วรีบไปขึ้นเงินเลย
เขารู้จักก็ไม่รู้จัก คุณคนนี้นะอ่านชื่ออีกทีนะคุณธนวัฒน์หรือพีทคำแหงพลนี่นะ
อืม
ใช่ครับ
เป็นคนที่มีจิตใจเรียกว่าซื่อสัตย์จริงๆนะเงินเก้าสิบบาทเนี่ยไม่สามารถทำอะไรจิตใจอันเข้มแข็งเขาได้เลย
ผมเรียกว่าซื่อสัตย์สุจริตอ่ะอืม เก้าสิบล้าน
เออเก้าสิบล้านอ่ะ
ถ้าเก้าสิบบาทเนี่ยผมไม่ปิดมือถือหรอก
เออ
ไม่ต้องขยี้เรื่องนี้เงินเก้าสิบล้านเนี่ยไม่สามารถทำอะไรจิตใจเขาได้เลย
ใช่ ใช่
โอ้โหนี่นะ
นางสาร
นะ
คือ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 ผมเชื่อไหมตอนนี้มีแต่คนอยากจะถามหาไลน์เขาแหละ
นะ
ถ้าเกิดขายหวยแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งมาแบบนี้นะ
เออ
คนอยากจะต้องไปซื้อเขาแล้วเพราะเขาอาจจะนำโชคมาให้ไง
ครับ โอ้โห
แต่ของเราไม่มีมีไลน์เขาไม่มี ไอ ดี ใช่ไหมผมอยากจะได้บ้าง
เป็นเป็นคุณโต้งเนี่ยคุณสมมุติคุณโต้งเป็นพ่อค้าแล้วเหตุการณ์นี้เลยเนี่ย
ตรวจตอนนี้ ครับ
คุณจะบอกเขาไหมให้มารับรางวัลไหมเอาจริงนะ
ผม ผมเป็นคนซื่อสัตย์นะ ผมก็บอกนะ
เอาเอาผมนะเอาผมนะผมพูดตรงเลยผมก็คิดว่าพี่ครับไอ้ที่สิบห้าใบอ่ะจริงๆแล้วมันเหลือแค่แปดเอง
พี่แซน
อ๋อเอาไอ้เจ็ดใบหายไปไหนฮะ
เออ ก็แบ่งกันก็ได้นะ
พอดีผมไม่เห็นพี่ยังไม่มาผมก็เลยขายไอ้นั่นแล้วมัน
เออ
อ๋อแบ่ง
ขายขายก็ไปแล้ว
แบ่งขายลูกค้ารายอื่นไปก่อน
เออ
เออ
หรือหรือพอเราเล่านี่คุณพีทช่างเริ่มคิดเออเว้ย
เอ๊ะเออมันคิดไม่ออกนะตอนนั้น
ทำไมกูคิดไม่ออกแบบพี่แซนวะ
ไม่ คุณพีทแต่เขาดีแต่พวกเรามาเลว
ใช่ครับ
<laughs> ก็ชื่นชมนะครับส่วนส่วนคนที่เป็นเจ้าของเงินเนี่ยผมว่าแสนน้อยไปเอาจริงนะเงินมาเกยถึงบ้าน
อ่ะชื่นชมชื่นชม ถ้าเป็นผมผมกดให้ล่ะ
สักแสนพัน
โอ้โห
โอ้
<laughs> อ๋อทั้งนั้นให้แสนนึงก็พอ
ถ้าผมอะผมให้ล้านหนึ่ง
เออนี่เห็นป่ะ
ผมให้ล้านหนึ่ง